สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูราคาทองคำกับกี้นะคะ วันนี้วันที่ 6 กุมภาพันธ์ เริ่มต้น time frame daily นะ Channel ราคา time frame daily นะคะ อยู่ระหว่าง 2065.29 กับ 2009.48 แต่ว่า Channel ระดับ Weekly คือ 2088 กับ 2001 นะ เมื่อวานตั้งแต่ช่วง Let Trade Live นะคะ ก็ อธิบายยาวสำหรับแนวโน้มรายสัปดาห์ให้ฟังแล้ว แล้วก็ สถานการณ์ของตอนนี้เนี่ย ราคาทองคำเนี่ยเป็นทรงยังไงก็อธิบายไปแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นรายวันวันนี้ระยะสั้นเนี่ยก็จะทำวิดีโอสั้นให้นั่นเองนะคะโอเค ทีนี้มุมมองของ time frame daily วันนี้คืออะไร เมื่อวานราคากดลงมาค่อนข้างจะชิด 2009 อีกรอบหนึ่งนะทุกคน แต่ว่ายังไม่ test นะคะ เข้าใกล้ขนาดนี้มีแรงดึงดูดลงมาหรือเปล่าวันนี้มันลุ้นกันเนาะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าที่ มุมมองของ Time Frame Daily เองเนี่ย ตัวของแรงซื้อแรงขายไม่มีเลยทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น sideway ชิด support ข้างล่างอยู่นั่นเองนะคะ ก็มีโอกาสอยู่นะที่จะ test ซ้ำที่ 2009 ถึง 2001 ก็หมายความว่าราคามีโอกาสหลุดจาก EMA 50 ลงมา test LMA 200 นั่นเองเป็น range นี้ได้นะครับ แต่ว่าต้องผ่าน 2 ด่านนี้ก่อน 09 กับ 01 โอเค อันนี้คือมุมมองใหญ่ มาดู 4 ชั่วโมงนะ มุมมอง 4 ชั่วโมงนะคะ เมื่อวาน ราคาพยายามที่จะ หลุด support บริเวณ ตรงนี้เมื่อวานก็คือ หลุดลงมาค่อนข้างไกล แล้วเราบอกว่าสถานีถัดไปคือ 2017 ลงไป test 2017 แล้วนะครับ แต่ว่า rebound ขึ้น และกรณีที่ rebound ขึ้นนะ เมื่อวานมันหลุด 27 ลงไป แล้วเราบอกว่าอย่าเพิ่งตาม sell ดีไหมเผื่อมัน rebound ขึ้น แล้วมันปีนได้หรือเปล่า 27 เนี่ย ถ้าปีนไม่ได้ก็มีโอกาสที่จะกดราคาต่ำลงกว่านี้ แต่ว่าถ้ามันปีนขึ้นมาได้มันจะมีอีกเลเวลหนึ่งที่มันจะทดสอบได้คือบริเวณ LMA 200 เนาะเมื่อวานอยู่ที่บริเวณ 2034 ถึง 2036 นะ อันนี้คือด่านที่แบบ ถ้ามันกดก็ไม่ลง ขึ้นก็ไม่แรง หมายความว่ามันอาจจะอยากจะหาแนวresistance สำคัญ test แล้วไม่ผ่านแล้วค่อยตบลงอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะมุมมอง4ชั่วโมงอะแท่งราคาลงมาอยู่ใต้ LMA 200 แล้วมันเป็นขาลงนั่นเองนะคะทุกคน ถ้าไม่ลืมโครงสร้างที่เราอธิบายไปแล้ว ก็หมายความว่าราคาก็มีโอกาสปรับตัวลงต่ำกว่าเดิมได้ ถ้าไม่มีข่าวอะไรมากระตุ้นนะคะ เพราะว่าตัวของดอลลาร์เองช่วงนี้ก็แข็งค่านะคะ ตั้งแต่ การประกาศ นโยบายการเงินของ FOMC ของ Federal Reserve เนาะก็คือยังไม่ลดดอกเบี้ยง่ายหรอก แล้วก็ตัวเลข Non Farm Payroll ออกมาแบบว่าดีมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ส่งผลให้สกุลเงินดอลลาร์ค่อนข้างแข็งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะปีนจุดวัดใจที่บอกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่า 34 ถึง 36 ปีนไม่ไหวเนี่ยยังไงตบลงมา test ซ้ำที่กรอบล่างของ daily ได้นะ โอเค แล้ววันนี้เป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง อาการมัน sideway อยู่ชิด 2027 นั่นเองนะครับ ก็ติดตามดูเนี่ย หลายแท่งแล้วก็ไม่ผ่านสักทีเนี่ย ก็ นะ มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ test ซ้ำที่ 2014 ถึง 2009 ได้นะ โอเค เพราะฉะนั้นเช็ค support ข้างล่างก่อน ถัดจาก 2009 ก็มาที่ 2001 นะคะ และวันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านล่างนั้นสุดอยู่ที่ 1987 นั่นเองนะครับ แต่ว่ามาทีละด่านก่อน เช็คทีละด่านก่อน เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ทั้งแรงซื้อแรงขายมันน้อย เทรนมีแนวโน้มเป็นขาลงแล้วล่ะ แต่แรงมันยังไม่มา โอเค ทีนี้บอกว่าจุดวัดใจของเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วถ้าปีนขึ้นได้อะไปไหนบ้างใช่ไหม จุดวัดใจของเราอยู่ที่ 34 ถึง 36 ใช่ไหม ไปดู time frame ย่อยที่ M15 นะ ก็คือตอนนี้แบบว่าวิ่ง sideway อยู่บริเวณ ใกล้ 27 นี่แหละนะครับ ตอนนี้สร้างกรอบแคบๆ อยู่ระหว่าง 2023 ถึง 2029 นะครับ ถ้าปีน 34 ถึง 36 ได้เลเวลถัดมาของ resistance สำคัญก็คือตรงนี้นะคะ 2042 ถัดขึ้นมาอีกคือตรงนี้ 2057 และก็ 2065 นะคะ ที่เป็นกรอบด้านบนของ Time Frame Daily แต่จริงๆแล้ววันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านบนนั้นสุดอยู่ที่บริเวณ 2070 ป่ะ ใช่ 2070 นะครับ เพราะฉะนั้นทำทรงแบบว่า เอ้ยอยากจะเป็นขาลงแล้ว แต่ว่ารอแรงกระแทก แรงขายยังไม่มานะครับ ก็ดูกันก่อนว่า จะ test จุดวัดใจหรือเปล่า จุดวัดใจอยู่ตรงนี้เด้อ นะ ติดตามดู อย่าลืมเช็คข่าวสารในตารางด้วยนะครับ ทุกคนว่ามีอะไรกระทบกับสกุลเงินดอลลาร์หรือเปล่า กระทบทองคำหรือเปล่า และติดตามสถานการณ์ในตะวันออกกลางด้วยนะครับ ถ้ารุนแรงมากขึ้นเนี่ย ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำ กลับมา ปรับตัวสูงได้อีกครั้งนั่นเองนะคะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย